สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในครัวอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามากินแอปเปิลกันจำได้ไหมแอปเปิลที่เราเก็บมาจากเถียงนาเราที่เรากินที่ต้นวันนั้นอะที่ไปเก็บเห็ดวันนั้นอะจำได้ไหม เออก็เก็บมาหลายลูกเลยเนาะ ก็เห็นมันอร่อยและกรอบดี ก็เลยเก็บมาเนาะ เดี๋ยวเราลองดูสิว่า ยังไง เดี๋ยวเราจะกินกัน กินแอปเปิลกัน เดี๋ยวจะกินแอปเปิลแบบ แปลกๆพิสดาร นี่ เห็นไหม แล้วก็จะ พอตัดแล้วเราก็จะดันขึ้นไปอย่างนี้เนาะ นี่ เหมือนกลีบบัวเลย สวยไหม ปีกนก เห็นไหม เออ กินได้นะ กินได้นะ แต่ว่าเราไม่กินตรงนี้หรอกเนาะ เพราะมันสวย เราจะมากินตรงนี้ So อร่อย อร่อยเนาะ กรอบ เดี๋ยวโอกาสหน้า เดี๋ยวกินผลไม้อย่างอื่นให้ดูด้วย